สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู ฟัง ฝึกกับครัวหนูกะต๋องกันครับ ครัวหนูกะต๋องจะขอนำเสนอวิธีการหยอดขนมถังทองด้วยกระบวยและทัพพี อย่างไหนจะหยอดได้ง่ายกว่ากัน มาดูกันเลยครับ เริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์ อุปกรณ์เราก็จะมี หนึ่ง กระบวย สอง ทัพพี สาม หม้อหรือถังแป้ง สี่ เตาขนมถังทอง เรามาเริ่มต้นกันเลยครับ เริ่มต้นเราจะติดเตาและทำการทาน้ำมันไข่แดงไข่เค็ม เพื่อให้ขนมนั้นไม่ติดกระทะนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการคนแป้งเพื่อให้แป้งนั้นขึ้นฟูก่อนการหยอดครับ ในชุดที่หนึ่งเราจะใช้กระบวย โดยเราจะตักแล้วชนเอียงเทหมุน หมายความว่าเอากระบวยนั้นตักแป้งขึ้นมา แล้วเอาไปชนกับกระทะขนมถังทอง หลังจากนั้นเอียงลงแล้วหมุนให้รอบเพื่อให้แป้งนั้นไหลลงกระทะให้ได้ขอบครับ
หากคุณคิดถึงวิทยาลัยแห่งนี้ ก็กลับมาสิมาพูดมาคุยมาพบกัน คุณจะได้รับความรักความผูกพัน เธอได้พบฉันฉันได้พบเธอเพื่อนเอ่ย หากคุณคิดถึง
สอง เราจะใช้ทัพพี ในการใช้ทัพพี เราก็จะทำลักษณะเดียวกันครับ ตัก ชน เอียง เท แล้วก็หมุนเหมือนกันครับ ในการฝึกนั้นเราจะทำอย่างช้าๆนะครับ สำหรับครัวหนูกะต๋องเอง ตอนที่เราทำขายนั้น เราจะใช้กระบวย แต่วันนี้เราจะมาลองฝึกใช้ทัพพี เพื่อที่จะเปรียบเทียบว่าแบบไหนเราจะฝึกได้ง่ายกว่ากันครับ
หากคุณคิดถึงบ้านที่คุณเคยจากไป เนิ่นนานแค่ไหนจะใกล้จะไกลมาเลย
เมื่อสุกแล้วนะครับ เราก็จะเปิดขนมขึ้นมาดูและตักขึ้นมาดูเลยครับ เราจะเห็นว่าการใช้กระบวยหยอดนั้นก็จะได้ขอบพอสมควรนะครับ แบบนี้นะครับ แป้งขนมก็พอดูได้นะครับ อันนี้เป็นแป้งที่เราใช้ฝึกนะครับ ไม่ใช่แป้งที่ใช้ทำขาย แต่ก็เป็นแป้งที่สามารถใช้รับประทานได้เหมือนกันนะครับ
ให้เธ ความคิดถึงน้ำ
เราจะเห็นว่าแป้งนั้นมีขอบนะครับ แต่ขอบนั้นไม่ตั้งตรงเท่าไหร่นะครับ
ไม่ตี คุณนาย
ในลักษณะนี้นะครับ
เราพี่น้องกันชาว ซี ไอ ซี ผ่านไป ยี่สิบสอง ปี มาสิคนดีเรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เรามารวมกันที่ ซี ไอ ซี หนึ่งกุมภาหกสามนี้ ลูก ซีไอซี
ต่อไปนะครับเราจะทำอีกครั้งหนึ่งโดยการผสมแป้ง
เรามา
ปรับสัดส่วนแป้งให้ได้แป้งที่มีความฟูนุ่มและให้ขอบนั้นสวยงาม
ครูที่เคยห่างหาย
ในชุดที่หนึ่งเราก็จะใช้กระบวยหยอดครับ
สุขสบายจะไรดีไหมเอ่ย
โดยการตักแล้วเอากระบวยนั้นชนที่ขอบกระทะด้านบน
เจอมันดังวันวานที่เคย
เอียงแล้วเทแป้งแล้วหมุน
คงสุขใจเลย
กระบวยให้แป้งนั้นไหลลงจนครบครับเราก็จะหยอดไปจนครบ
เธอได้เจอกัน หากคุณคิดถึงคุณครูที่เคยสั่งสอน
ทั้งห้ากระทะครับ เมื่อเสร็จแล้ว
หนาวจะร้อนคุณครูจะเป็นเช่นไร
เราจะปิดฝาแล้วเราจะใช้ทัพพีหยอดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการฝึกฝน
มาสอบมาทำคุณครูสบายลูก ซี ไอ ซี เรามาพบกัน หากคุณคิดถึงเพื่อนคุณที่เคยห่างหาย จะสุขสบายจะไรดีไหมเอ่ย ถ้าได้พบเจอมันดังวันวานที่เคย คงสุขใจเลยฉันและเธอได้เจอกัน
ในการทดลองใช้กระบวยและทัพพีในครั้งนี้ เราจะทดสอบว่าแบบไหนจะสามารถ ใช้ฝึกได้ง่ายกว่ากันนะครับ ซึ่งเรานั้นเคยฝึกการใช้กระบวยมาเป็นเวลา เก้า ปีนะครับ เราจะมาลองใช้ทัพพีหยอดดูบ้างนะครับ ทัพพีก็หยอดแบบนี้ครับ ตัก ชน เอียง เทหมุน
หากคุณคิดถึงคุณครูที่เคยสั่งสอน จะหนาวจะร้อนคุณครูจะเป็นเช่นไร มาสอบมาถามคุณครูสบายดีไหม รีบมาไวๆนะคุณครูรอพวกเราอยู่
สุกแล้วนะครับ เราจะเปิดขึ้นมาดูแบบนี้ ก็ได้ขอบค่อนข้างที่จะแข็งแรง ในชุดที่เราใช้ทัพพีหยอด เราจะ เพิ่มไฟให้แรง และจะดูซิว่าขนมของเราในแต่ละกระทะนั้นจะมีลักษณะเป็นอย่างไร แคะออกมาให้หมดเลยครับ บางอันเราก็จะเห็นว่าขนมนั้นจะติดกับฝาครอบกระทะขึ้นมาเลย
คุณไหนก็ไม่สำคัญ เราพี่น้องกันชาว ซี ไอ ซี ผ่านไป ยี่สิบสอง ปี มาสิคนดี เรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เรามารวมกันที่ ซี ไอ ซี หนึ่งกุมภาหกสามนี้ ลูก ซี ไอ ซี เรามาพบกัน ก็ไม่สำคัญ เราพี่น้องกันชาวใจบาดาล
หลังจากที่เราหยอดเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูกันสิว่าแป้งขนมที่ใช้กระบวยและใช้ทัพพีหยอดนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูกันครับ จากที่สังเกตเห็นนะครับ แป้งก็จะมีความฟูนุ่มนะครับ แล้วก็มีขอบอยู่นะครับ ส่วนที่เป็นทัพพีนะครับ เราปรับกระทะให้เตาไฟแรงนะครับ เห็นสีของขนมนั้นจะค่อนข้างเกรียมนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ทั้งสองอย่างนี้จะสามารถใช้หยอดขนมถังทองได้อย่างดีครับ แต่จะมีข้อแตกต่างก็คือ ทัพพีจะสามารถทำให้น้ำแป้งขนมนั้นไหลลงได้ง่ายกว่า เนื่องจากว่ามุมเอียงของทัพพีนั้นมีมากกว่ากระบวย จึงทำให้การหยอดขนมโดยใช้ทัพพีนั้น สามารถทำให้แป้งขนมนั้นไหลได้ดีกว่าการใช้กระบวยนะครับ แต่ทั้งสองอย่างนี้ก็สามารถใช้งานได้ครับ หากใครที่สนใจอยากจะฝึกทำเป็นมือใหม่ ก็แนะนำนะครับให้ใช้ทัพพีในการฝึกหยอดจะสามารถหยอดได้ง่ายกว่าการใช้กระบวยครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ